ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงจิตบำบัดนะครับผมต้องการความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำอะไรนะครับถามกันมาได้โยดูดีกว่านะครับมีอะไรกันบ้างหมดยุค อาร์ บี ซี ยังครับนะฮะไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันไม่เคยมียุคของผมอยู่แล้ว <laughs> พลังบวกของพี่คืออะไรเหรอครับพี่มีวิธีจัดการกับมันยังไงทำอะไรในสิ่งที่อยากทำนะครับอย่างเช่นง่ายๆเลยคือถ้าผมไม่สนุกกับการพากย์ผมก็แค่ไม่พากย์ในวันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของค่าจ้างหรือว่าเงินอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ไม่สนุกไปกับมันเนี่ยมันก็ในวันนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการพากย์ที่ที่ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เป็นวันที่แย่ไปเลยดีกว่านะครับแก้อาการรนตอนบวก team fight ยังไงดีครับแบบตอนธรรมดายังไม่บวกชิวๆแต่พอ fight ใหญ่กันสมองดูตื้อๆคิดอะไรไม่ออกไปเลยผมว่ามันน่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะในการเล่นเกมลีกนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะเคยประสบปัญหาเดียวกันนะครับคือตอน fight กันเนี่ยน่าจะไม่เห็นแชมเปี้ยนตัวเองเลยเลยด้วยซ้ำในจอนะครับพอเวลาดูอีกทีอ้าวตัวกูมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะตรงนู้นได้ไงวะตายได้ไงวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทั้งนั้นผมมองว่าแค่ fight บ่อยๆครับหรือว่าคำแนะนำของ Xegor นะครับจริงให้มีส่วนช่วยนะเล่น ARAM เยอะๆนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเวลามันมีการ fight เนี่ยเราต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความเร็วในการจำ skill หรือว่าการปล่อย skill ของตัวที่คุณเล่นเนี่ยให้ได้แม่นยำที่สุดใช่ไหมดังนั้นมันไม่ไม่มีวิธีซ้อมวิธีไหนหรอกที่ดีไปกว่าการเล่นเยอะๆแล้วก็ใช้ความรู้สึกนะครับจดจำเอาเองแค่นั้นเลยนะฮะโอเคโอเคโอเคนะครับผมโอเคนะครับผมเป็น caster ครับทำงานในการพากย์มาประมาณปีกว่าๆแล้วแต่ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองพัฒนามากพอเลยไม่แน่ใจว่าต้องพัฒนาตัวเองในสายงานนี้ยังไงดีอีกอย่างหนึ่งผมมี อาร์ บี ซี กับ winzy สมัย King of Sea เป็นแบบอย่างมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ Xegor อีกคนเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ยังพยายามกับสายงานนี้อยู่น่าสนใจนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองยังพัฒนาไม่มากพอเหรออันนี้ผมว่าแบงค์น่าจะต้องคิดแหละว่าแบงค์ต้องการที่จะพัฒนาไปเป็นนักพากย์แบบไหนแบบใครเข้าใจไหมเอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะให้เอาตัวเองเป็นไอดอลเลยนะแบบไม่อยากให้จำคนอื่นอ่ะเป็นเป็นแบบอย่างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีเป้าหมายหรือว่าบุคลิกหรือว่าวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ผิดที่จะจะดูความสำเร็จของใครบางคนเป็นแบบอย่างนะถ้าตัวเองรู้สึกว่าพยายามอยู่หรือว่ารู้สึกว่ามันมันพยายามแล้วเอ้ยทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามที่เราต้องการวะลองตั้งเป้าหมายใหม่ดูว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นเป็นแบบไหนอยากจะพากย์แบบไหนอยากจะมีสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าย้อนไปเมื่อหกเจ็ดปีก่อนที่ผมเริ่มพากย์แรกๆนะครับผมมีเป้าหมายแบบโง่ๆอันเดียวเลยคือผมรู้สึกว่าผมน่าจะพากย์ให้ทุกคนรู้สึกสนุกไปกับเกมได้มากกว่าเดิมนะครับในยุคเวลานั้นแค่นั้นเลยนะครับผมผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นแบบใครหรือไม่ได้ต้องการที่จะทำแบบนี้เพื่อให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เบิร์ดไอ้แว่นนี่แม่งทำได้ว่ะอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะให้ทุกคนมายอมรับตัวผมแต่ผมอ่ะต้องการที่จะทำงานสายงานนี้เพื่อ ตอบสนองตัวเองเพื่อตอบโจทย์ตัวเองเพื่อเสริมเป้าหมายตัวเองว่าเฮ้ยกูทำได้แน่นอนหรือถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมลองตั้งเป้าหมายดูนะฮะอย่างเช่นแบงค์อาจจะอยากให้คนที่ดูอยู่เนี่ยมีความรู้มากขึ้นในการดูเกมหรืออยากจะให้คนดูเกมนี้รู้สึกสนุกมากกว่าเดิมหรืออยากจะให้ทัวร์นาเมนต์ที่แบงค์พากย์นี้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นอันนี้แบงค์ก็น่าจะต้องไปหาวิธีการทำงานหรือว่าวางแผนเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ให้ได้ตามที่แบงค์ตั้งไว้อะครับผมอ่ะถ้ามองผมกับwinzyเนี่ยเราสองคนเนี่ยมันมีเป้าหมายแบบเดียวกันคือแค่อยากจะทำให้ทุกคนดูเกมสนุกขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมความรู้ส่วนเสริม knowledge ภายในเกมมันเป็นแค่โบนัสให้กับคนดูอย่าลืมว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพยายามมันแบบจดใจจดจ่อกับมันมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเป้าหมายที่แบงค์อยากทำเองหรือเปล่าคิดดูดีไม่อยากจะให้งานพากย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบงค์รู้สึกแย่ไปกับมันในการในการพากย์แต่ละวันอะเอาจริงๆคือเราว่ามันไม่ได้เป็นงานได้จริงว่ะ <laughs> ความจริงที่น่าเกลียดเหมือนกันนะไอตอนแรกอะผมก็ไม่ได้ทำงานพากย์เป็นหลักด้วยซ้ำนะครับผมลองมามันเป็น hobby หรือว่างานอดิเรกดูนะครับแล้วก็ไปโฟกัสกับงานประจำตัวเองก่อนแล้วกันนะพูดตามตรงหรือว่าถ้าถ้าแบงค์ยังเรียนอยู่ก็ลองตั้งใจกับการเรียนดูก่อนส่วนถ้าว่างเมื่อไหร่นะครับมันก็ไม่ผิดนะฮะที่จะใช้การพากย์เป็นงานอดิเรกแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราทำงานพากย์แล้วมันทำได้ดีกว่างานประจำหรือว่าการเรียนเนี่ยนั่นแหละครับผมการพากย์มันก็จะเป็นงานประจำได้มันเป็นงานที่ที่แท้จริงได้นะครับตอนนี้อยากจะให้ลองดูนะฮะแนะนำว่าอยากจะให้ลองมองการพากย์เป็นงานอดิเรกดูก่อนเราจะได้ไม่ต้องเครียดกับมันมากเกินแล้วก็จะได้สามารถใส่ความเป็นตัวเองลงไปในการพากย์ในแต่ละเกมได้ make sense ไหม make sense แหละนะครับผมอนาคตถ้าไม่มีงานพากย์แล้วพี่อยากทำอะไรต่อครับอืมเอาจริงหลายหลายคนไม่รู้นะว่าผมเนี่ย retire จากการพากย์แบบจริงจังไปแล้วนะก็ตั้งแต่ สี่ห้า ปีก่อนเลยคือทุกๆครั้งที่ผมพากย์ณตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมก็แค่พากย์ตามความสนุกของผมแล้วก็มีเป้าหมายที่แตกต่างไปจากเดิมถ้าเทียบกับเมื่อ ห้าหก ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าอยากทำอะไรต่อเหรอไม่รู้เลยครับผมเอ่อบอกเลยว่าผม ตอนนี้ทำหลายหน้าที่มากนะครับการพากย์นี่คือเป็นแค่สัดส่วนนิดเดียวจริงๆนะครับผมในฐานะที่พี่ทำงานอยู่ในวงการเกมพี่คิดว่าวงการ e-sport ไทยจะพัฒนาได้เทียบเท่ากับจีนเกาหลีหรือเปล่าครับพูดจากประสบการณ์แล้วกันนะครับผมที่เห็นมาแล้วกันเห็น process ทุกอย่างตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนเห็นช่วงที่โอ้เขากำลังแบบเห่อกันเลยช่วงหนึ่งแล้วก็ค่อยๆมา drop แล้วก็ค่อยๆมีปัญหาโกงนู่นนี่กันใช่ไหมผมว่ามันไม่มีทางว่ะ <laughs> เพราะอะไรเหรอเพราะว่าคนทั่วไปนะครับเขายังไม่รู้จัก e-sport เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยนะผมไม่ได้มองว่า e-sport เนี่ยมันเป็นกีฬาได้จริงๆนะฮะอ่ะเพราะอะไรอีกทำไมผมถึงไม่ได้มองว่า e-sport มันเป็นกีฬาจริงๆคือกีฬาเนี่ยมัน กำเนิดมาโอ้โหร้อยสองร้อยกว่าปีเลยใช่ไหมซึ่งมันมีเวลาเพียงพอในการที่จะแบบลองผิดลองถูกทั่วโลกลงมติกันว่าเอ้ยไอ้นี่แหละมันต้องแข่งกันแบบนี้กติกาต้องเป็นแบบนั้นแต่กับเกมถ้ามันเป็นไปไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าแต่ละเกมมันก็มีบริษัทนะครับอันนี้คือมันเป็นบริษัทนะมันไม่ได้เป็นการลงมติกันว่าเฮ้ย e-sport ต้องแข่งกันด้วยเกมนี้เกมเดียวนะครับสังเกตได้ว่าพอเวลามีการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยพอเวลาเห็นเกมนู้นเอ้ยมันอยู่ใน list การแข่งได้ไงวะทุกคนก็เลยไม่พอใจแล้วนะครับผมส่วนทำไมมันถึงเป็นเหมือนกับจีนเกาหลีไม่ได้ล่ะฮะเอาจริงๆผมมองว่าคนไทยเขามีมีเรื่องอื่นให้โฟกัสมากมากกว่าแค่แค่ e-sport อะคือเข้าใจแหละว่า e-sport มันมีมันสามารถสร้างเม็ดเงินแต่อย่าลืมว่านี่แค่เป็นแบบเสี้ยวหนึ่งจริงๆแบบเสี้ยวสัสๆเลยนะฮะของไทยเราคือจะบอกว่าคนไทยแม่งเห่อเป็นพักๆมันก็ไม่ได้ว่ะมันก็มีบางกลุ่มที่จริงจังอยู่จนถึงณตอนนี้นะแต่พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยสังเกตดูว่าแม่งจะมีปัญหาเหมือนเดิมเลยนะฮะไอ้นู่นโกงไอ้นี่ไม่จ่ายตังค์มันอย่างนั้นนะครับผมผมว่าไม่มีทางเทียบเท่ากับจีนเกาหลีได้เลยเพราะว่าจีนเกาหลีเนี่ยเขาทำมานานกว่าเรานะฮะเราแค่อยู่จุดเริ่มต้นแล้วก็เห่อเป็นพักๆด้วยนะครับแค่นั้นเองเมื่อไหร่ meta เกมจะไม่เป็นแนวเกมต่อสู้สักทีครับพอมันตายกันง่ายก็รำมวยกันอยู่นั่นแหละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีกว่าจะต่อยง่วงชิบหายผมว่ามันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้นะสำหรับ meta เกมการแข่งขันที่เฉพาะไปถึง MOBA แค่เกมลีกเกมเดียวแล้วกันนะครับผมมันเป็นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับสิบเอ็ดปีก่อนนะครับผมเพราะว่านักแข่งเนี่ยหรือว่าทีมระดับโปรเนี่ยเขาไม่อยากจะไป fight ด้วยความที่ไม่มีเหตุผลน่ะเขามีเงินเป็นเดิมพันไงแล้วเงินมันใช่แบบสิบยี่สิบบาทนี่คือเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมอ่ะสมมติคุณเล่นหมากฮอสอะไรเงี้ยแล้วในแมตช์นั้นแม่งมีเงินแบบล้านดอลลาร์เดิมพันอยู่แพ้แม่งได้แบบห้าแสนดอลลาร์ชนะแม่งได้ล้านดอลลาร์อะไรก็ห่างกันครึ่งนึงนะใช่ไหมดังนั้นการเดินหมากแต่ละทีเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ต้องคิดกันนานหน่อยนะฮะมันก็ไม่ต่างกันนะครับผมก็เหมือนกับการรำมวยอยู่นะครับคนดูก็อาจจะง่วงหน่อยดังนั้นนี่คือเหตุผลแหละนะครับว่าทำไมผมถึงพากย์ให้เกมมันเฮฮานะฮะเพราะมัวแต่จะไปโฟกัสว่าเฮ้ยแม่งทำอย่างงู้นเพราะอะไรถ้าอย่างเงี้ยดูทำไมครับน่าเบื่อชิบหายเลยเนาะคิดว่าทีมไหนมีโอกาสได้แชมป์ World ปีนี้ครับเพราะอะไรผมว่าจีนกับเกาหลีว่ะคือมันก็เห็นได้ชัดแล้วแหละนะครับแค่รอบ group stage เนี่ยคือ เอ็น เอ อี ยู นะครับก็แบบกากอะนะครับไม่ไหวเลยจริงๆนะฮะ อาร์ จี มั้งเนี่ยผมว่าเขาเล่นได้ดีเกินไปว่ะตั้งแต่ เอ็ม เอส ไอ ละปีนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ World นะครับผมจัดไปรอเชียร์อยู่ทำไม ที วัน พลาดและคนซ้ำเติมเยอะจังเลยโอ้โหมันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมคือเป็นแค่แค่แบบเล็กๆนะคุณถ้าคุณเอ่อเป็นแฟนฟุตบอลแบบผมนะฮะจะได้เห็นเลยว่าพอเวลามันมีทีมที่ได้แชมป์ติดติดกันแบบ สามสี่ สมัยเนี่ยพลาดโง่ๆแบบไปอยู่ที่สุดท้ายของตารางเนี่ยมาเลยครับผมโอ้โหประโยชน์ทุ่มถุยนู่นนี่นั่นนะฮะเป็นธรรมดาครับผมทีมไหนที่มีผลงานดีมาก่อนในอดีตเนี่ยรวมถึงถ้ามีแฟนคลับแบบงี่เง่าแบบโง่เง่าอะไรอย่างเงี้ยไปอวดมั่วซั่วนะครับมันก็ต้องโดนครับผมมันก็สมควรนะ <laughs> ส่วนมากนะครับมันมักจะมาเหตุผลมาจากแฟนคลับนี่แหละที่ แม่งหน้าถีบอะนะฮะแค่นั้นเลยขอ how to รับมือยังไงในช่วงหมดไฟในการเรียนหน่อยครับศึกษาอย่างอื่นครับผม ง่ายๆเลย ช่วงนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นมีเหตุผลอะไรครับที่จะต้องเรียน กับที่โรงเรียนอย่างเดียวอธิบายแบบเป็นฉากๆเลยแล้วกันตื่นเช้ามาเจ็ดโมงนะครับผมต้องเรียนกับจารย์นะฮะใน Discord หรือว่าใน Zoom หรือในหาอะไรก็ตามเนี่ยน่าเบื่อครับผมดังนั้นถ้าเบื่อคุณก็ หาศึกษาใน YouTube สิอ่ะสมมุติถ้าเป็นตัวผมนะ ผมก็จะศึกษาวิธีการตัดต่อวิดีโอให้มันเฮฮาหรือว่าดู สนุกขึ้นในช่องตัวเองอะไรอย่างนี้หลังจากการเรียนนะแต่คือไม่ไม่อยากจะให้แบบทิ้งการเรียนของตัวเองไปเลยนะครับผมลองหาดูนะครับว่ามีอะไรที่ตัวเองชอบอย่างน้อยมันก็จะทำให้ตัวเองมีเป้าหมายในแต่ละวันได้ดีขึ้นนะฮะนอกจากการเรียนกับอาจารย์น่าเบื่อน่าเบื่อนะครับผมอนาคต LoLPC จะมีการ global ban ไหมครับโอเคเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับผมอ่ะพูดถึงการ global ban ก่อนนะครับมันคืออะไรเนี่ย global ban ก็คือการแบนตัวในระดับการแข่งขันนะครับผมเช่นสมมติเกมแรกอ่ะสมมติมีลูเชียนมีนามิที่ถูกเล่นไปแล้วนะครับในเกมแรกเกมสองลูลูเชียนนามิก็จะถูกแบนนี่ก็คือห้ามเล่นอ่ะคอนเซ็ปต์มันดูดีนะครับผมสำหรับการ global ban นะฮะแล้วก็มีเกมที่สามารถนำกฎนี้ไปใช้แล้วได้ดีด้วยนะมันสามารถทำให้ meta ในการแข่งขันเนี่ยมันไม่น่าเบื่อและคนดูมันก็สนุกกว่าเดิมด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มคนดูการแข่งในระดับสูงอีกนะครับผมสำหรับทางฝั่งของ LoLPC แต่ลูกพี่ Riot เนี่ยผมรู้สึกว่าลูกพี่เขาเนี่ยเขาอยากจะให้คนเล่นใหม่เนี่ยมีคำถามน้อยที่สุดนะครับในในการดูการแข่งขันหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมเองสังเกตดูนะครับพอเวลามันมีแชมเปี้ยนตัวไหนเนี่ยแบบเป็น เอ พี นะเป็น mage เนี่ยลงไปเลนล่างนะครับเขาจะปรับ skill ของตัวนั้นเนี่ยให้กลับมาอยู่เลนเดิมให้ได้นะครับเพราะผมคิดว่านะเขาไม่อยากจะให้แบบคนเล่นใหม่ๆหรือว่าคนเล่นเก่าแล้วกันนะครับแบบเอา abuse แล้วเอาตัวเนี้ยไปเล่นเลนอื่นที่ไม่ได้ตามนโยบายของเขานะครับเอาจริงผมว่ามันเป็นการจัดการที่ไม่ดีเลยนะสำหรับการทำแบบนี้มันเป็นการจำกัดมากเกินไปนะครับคือมันจะไม่ได้เห็นการเล่นที่แปลกใหม่ไปเลยนะสังเกตดูว่าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยการเล่นนะครับผมของการแข่งขันเนี่ยหรือว่าแม้แต่กระทั่งใน rank ในโซโล่ใน normal ทุกอย่างนะครับจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมเลนล่างเป็น carry support เลนกลาง mage เลนบนตัวถึกตัวตีใกล้ในป่าตัว carry ตัว assassin ตัว tank นะครับเหมือนเดิมตลอดนะครับผมแล้วก็การจบเกมก็จะเหมือนเดิมตลอดสิบเอ็ดปีเลยนะครับทีมไหนพลาดก่อนอ่ะแตกทีมไหนโยนที่ Baron แตกนะครับทีมไหน fight พลาดแค่ครั้งเดียวแตกนะฮะซึ่ง ถ้ามองมาถึงเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนโอเคมันสนุกเว้ยแต่ตอนนี้แม่งสิบเอ็ดปีแล้วครับเพื่อนๆ ทำไมลูกพี่ไม่เปลี่ยนอะไรบางอย่างบ้างล่ะผมว่าถ้าใช้ global ban นะครับมันจะได้เห็นตัวอื่นๆนะครับที่ตอนนี้มีร้อยกว่าตัวเนี่ยซึ่งเยอะมากนะในลีกเนี่ยจะได้โผล่มาในการแข่งขันมากกว่าเดิมแน่นอนครับผมแต่โอเคมาตอบคำถามดีกว่านะฮะว่าจะมีการ global ban ไหมบอกเลยว่าโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราเขาจะนำการแบนนี้กลับเข้ามานะฮะ global ban เนี่ยเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า คือเกมอื่นอ่ะมันเป็นเกมใหม่ไงแล้วมันก็สามารถใช้กฎนี้ครั้งแรกได้นะครับแต่ลองคิดสภาพดูถ้าลีกนะฮะใช้ global ban ในซีซั่นหน้าแล้วกันนะสมมติบอกเลยว่าทีมทั่วโลกนะครับบอกเลยว่าโวยวายแน่นอนครับผมเพราะว่าแต่ละเลนเนี่ยมันต้องฝึกตัวเยอะขึ้นกว่าเดิมแบบหลายเท่าอ่ะนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยถ้าตามเหตุผลนะมันก็สมควรนะที่จะต้องฝึกให้เยอะขึ้นก็เราดูกันนะครับผมการมองโลกในแง่ดีเหรอฮะเอาจริงผมก็มีปัญหากับการ มองโลกในแง่ดีมานานนะ คือผมไม่แทบจะไม่เคยมอง <coughs> มองอย่างอื่นมองใครมองโลกในแง่ดีเลยนะในก่อนแต่พอเวลามาในช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเออว่ะแล้วกูจะไปมองเขาแย่ทำไมวะเพราะว่าไอ้คนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวตัวตัวผมอ่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับตัวผมนี่หว่าอะไรเงี้ยเก็ตไหมอย่างเช่นผมเป็นคนดูลีกอ่ะถ้าผมเป็นเมื่อก่อนนะผมจะบอกผมจะคิดประมาณว่าไอ้ห่านี่แม่งพากอะไรวะไม่ได้ให้ความรู้คนดูเลยกูก็ไม่ได้อะไรนะฮะเล่นมุกก็แป๊กนะครับไม่ได้ฮาเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนี่คือผมเมื่อก่อนนะครับผมแต่ลองมองดีๆอีกมุมนึงนะฮะผมคิดอยู่ว่าอืมถ้าผมจะไปมองงั้นทำไมวะแม่งก็ทำอะไรของมันอยู่แล้วกูจะไปเสือกอะไรเขานะครับผมแค่นั้นเอง <laughs> คืออาจจะไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีหรอกนะครับผมคือมองกลางๆไว้นะครับเพราะทุกอย่างมันก็มีดีมีร้ายหมดแหละนะฮะแค่คิดกับตัวเองว่าไอ้อย่างอื่นเนี่ยถ้ามันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนะครับไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอกครับผมแค่นั้นแหละนะฮะนี่คือแนวคิดของผมครับรู้สึกเครียดกับอนาคตของตัวเองครับมสามแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะไปต่อที่ไหนจริงๆมีความฝันไว้แล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถไปตามฝันนั้นได้ยึดติดกับตัวเองมากเกินไปว่าทำไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแล้วครับผมถนัดอย่างหนึ่งแต่ตัวเองมีความฝันไปอีกทางแยกกันโดยสิ้นเชิงผมควรทำตามความฝันหรือเลือกทางที่ตัวเองถนัดดีครับผมว่า วัยนี้แล้วกันนะวัยวัยมสามนะฮะวันนี้ผมไม่ได้เหยียดอะไรนะเพราะว่าผมก็เป็นเป็นเนี่ยเหมือนกันมันจะมีความคิดไว้ว่าเออกูเนี่ยฝันอยากสมมุตินะผมในมสามนะเออฝันอยากจะเป็นแบบ นักดนตรีมีวงของตัวเองนะฮะออกอัลบั้มออกคอนเสิร์ตแต่เราลืมไปว่าเออไอสัตว์กูไม่ได้เก่งเลยนี่หว่ากูแค่อยากจะทำแบบแบบเขาให้ได้นะครับผม <laughs> โดยที่ไม่ได้มองเลยว่าเออที่วงที่เป็นไอดอลของเราในตอนนั้นเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมานานกว่าเราเยอะนะครับมสามยังไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนนะครับผมอันนี้เป็นคำถามหนึ่ง อันนี้พี่ว่าเราให้ความสำคัญกับสถานที่ศึกษามากไปหรือเปล่าวะ ลองคิดดูนะ บอกตรงนี้เลยนะครับว่ามหาลัยไหนแม่งก็เหมือนกันทั้งนั้นนะครับผมลองเลือกที่ตัวเองสะดวกใจที่สุดก็พอนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอะที่นี่มันใกล้ก็ไปครับผมหรือที่ไหนมีเพื่อนไปเรียนเยอะก็ไปครับแค่นั้นเลยไม่ต้องไปดูใน Facebook นะครับว่าไอ้เพื่อนตัวเองแม่งโชว์อวดที่ไหนนะว่าตัวเองสอบติดที่ไหนมีความฝันไว้แล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถไปตามฝันนั้นได้ทำไมล่ะทำไมถึงคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะไรครับผมเราชอบเองจริงหรือเปล่าถ้าเราชอบมันจริงๆเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันก็ทำได้นะครับยกตัวอย่างแบบโง่ๆเลยนะฮะสมมุติน้องฝันว่าอยากจะขึ้น rank Gold ให้ได้ภายในปีนี้พอเรามีเป้าหมายแค่นี้นะครับผมผมบอกเลยว่าทุกคนนะฮะน่าจะพยายามเล่นนะฮะเพื่อให้ตัวเองไปถึง rank Gold ให้ได้เอ๊ะมันก็แค่แค่นี้เองนะครับความฝันคือถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถตามฝันนั้นได้ก็เพราะว่าตัวเองไม่ได้ชอบฝันนั้นจริงๆตั้งแต่แรกไงลองคิดกับตัวเองใหม่ดูนะผมถนัดอย่างหนึ่งแต่ตัวเองมีความฝันไปอีกทางกันอันนี้มันย้อนแย้งมันแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่า น้องถนัดอย่างหนึ่งแบบสัสๆเลยสมมติเล่นลีกนะถนัดเล่นลีกมากตอนนี้ rank Challenger top หนึ่งของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองอยากจะไปเป็นเชฟจริงๆอ่ะมันทำได้เว้ยแค่ก็เอาความถนัดของตัวเองเนี่ยเป็นเป็นหลักทำสิ่งที่ตัวเองถนัดไปก่อนนะครับแล้วก็เอาความฝันตัวเองเนี่ยทำเป็นงานอดิเรกก็พอนะครับอย่างเช่นพี่เองนะฮะก็ให้งานพากย์เนี่ยเป็นงานอดิเรกแค่นั้นเองเราจะได้ไม่ไปโฟกัสแบบผิดทางไงสมมติถ้าผมแม่งเป็นพี่มุ่งเลยแบบแม่งมุ่งจะพากย์ให้ดีที่สุดเป็น top หนึ่งได้เงินการพากย์แต่ละครั้งแบบ ห้าหมื่น ต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยตายครับผมไม่ต้องทำหามาหาแดกอะไรกันพอดี <laughs> ก็ลองดูนะครับเอาเรื่องที่ตัวเองถนัดเนี่ยเป็นหลักก่อนนะฮะทำไปเลยถ้าตัวเองทำแล้วสนุกก็ทำมันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเครียดกับมันนะครับเพราะมันเป็นแค่ความฝันของเรานะครับมันยังไม่ได้เป็นความจริงไงแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ที่เราทำงานความฝันของเราเนี่ยแล้วมันรู้สึกดีกว่างานที่เราถนัดนะครับก็ค่อยสลับกันครับผมไม่ผิดครับไม่มีใครว่าจัดการครับผมลุยต่อครับน้องถ้าเอาจริงๆตอนนี้อยากปรึกษาเรื่องอนาคตมากกว่าเพราะปีหน้าต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วถ้าเกิดติดขึ้นมาหลังจากออกมาแล้วจะทำอะไรต่อดีเพราะกว่าจะออกมาหางานแบบเดิมก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมสมมติว่าแม่งมันหนีไม่ได้จริงว่ะเกณฑ์ทหารเนี่ยปีหนึ่งใช่ไหมใช่จำได้อยู่นะครับถ้าฟลุกยังมีเวลานะครับผมตอนนี้ก็ หาโอกาสให้ตัวเองครับพี่จะบอกนะว่าเวลาพี่รับคนเข้าทำงานหรือว่าหาคนมาฝึกงานเนี่ยพี่จะดูจากผลงานก่อน อย่างเดียวเลยนะฮะอย่างอื่นค่อยว่ากันผลงานอย่างเช่นเฮ้ยมึงเคยทำอะไรมาก่อนบ้างวะอย่างเช่นสมมติฟลุกชอบทำทัวร์นาเมนต์อ่ะถ้าฟลุกตอนนี้เนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าทำทัวร์นาเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็นั่นแหละก็เป็นฝีมือที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อนที่จะไปเผชิญกับความส้นตีนของการเกณฑ์ทหารนะฮะแล้วถ้าออกมายังไงก็ตามนะครับทุกคนก็จะยังรับฟลุกอยู่นะครับเพราะว่าฟลุกทำผลงานมาแบบแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยฟลุกแม่งทำได้เว้ยคือใช้การไปเกณฑ์ทหารหรือว่าการพักหนึ่งปีนะครับแต่ตัวยังมีฝีมืออยู่เนี่ยสุดท้ายนะครับทุกคนก็ยังเห็นเห็นผลงานเห็นคุณค่าที่ที่คุณทำอยู่นะอันนี้บอกบอกให้บอกเผื่อทุกคนไว้เลยนะครับผมฟลุกตอนนี้แนะนำเป็น step step เลยนะพยายามเก็บผลงานสร้างผลงานให้ได้มากที่สุดนะครับผม ก่อนที่จะติดทหารนะฮะ และถ้าติดขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมาเสียใจกับมันนะครับผมว่าเอ้ยกูเสียดายว่ะกูน่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนที่จะมาเป็นทหารเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะฟลุกวิดีโอนี้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำให้ทุกคนแบบโอ้ยมีกำลังใจนะครับเป็นวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจหรอกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นพวกนั้นนะครับผม <laughs> นี่ก็แค่แนะนำตามประสบการณ์ตัวเองนะฮะว่าเอ้ยเราทำแบบนี้มาแล้วเว้ยแล้วมัน work เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนรู้นะฮะว่า ลองคิดแบบนี้ดูนะครับไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเอาความเป็นผมไปใช้เลยนะครับลองเอาความดีของผมนะฮะไปใช้บ้างนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาถามกันขอบคุณจริงๆสำหรับคอมมู League of Legends นะครับที่ ยังคงดูการแข่งสนุกสนานกันอยู่แบบเดิมนะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับอยากจะให้เก็บความสนุกนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าทำให้พวกเราผิดหวังนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย